บ่ใส่มันก็รุดแล้ว ห่อน
บ่แม่นดอกเหียเหีย
เดี๋ยวก็ห่อนบ่ห่อนตัวนี้ ตัวนี้มันแค่ต้องมาพักมัน ที่หลังบ่เท่า
ปลายมันเท่าปลายมันเท่า
เด้งเด้ง
เดี๋ยวแม่สองที่ นี่เหม็นเนี่ย
มันตายห่อย
นี่เหม็นพี่น้องก็จะมามือ
เฮ็ดปลายางไว้แต่เฮ็ด
ถึง เป็นงาสุดท้ายช็อตให้ไล่อยู่ที่งาโดดงาสีฟ้า ตัวนี้คืองาสีฟ้าโดดเดียวเดียวได้โดเดงาโดเดงาสีฟ้า งาสีสตา งาสุดท้ายงาสังงาล่า ตอนนี้กำลังดึงว่าสิดึงให้มันลงทั้งบริเวณเดินนี่ โอ้โหว่าสีลงหรือบ่ลงสีลงทางใด สีลงซ้ายลงขวา สีลงแห้งลงคอย สิเป็นจังไดโปรดติดตามตอนต่อไปบ้านี่
ไอ้ขาดจุดยากจุดขาด มันขาดก็มันขาด
เทียบงานผู้ดึงเทียบงานผู้ดึง
น้องไว้น้องไว้น้องไว้
ว่าสิมาว่าพี่น้อง งาสุดท้ายงาสุดท้าย งาสังงาล่ะ ลงนี่หรือบ่ลงลงด้านไหน คนเอาอยู่วะ กำลังคนดึง6 คน1 2 3 4 5 6 7 คน เอาติงแล้วพี่น้องติงแล้วติงแล้ว เอาติงแล้วติงแล้ว โอ้โห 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 ไปเบิ่งความเสียหายบ้านพี่น้อง โอ้ย
กูมาตั้งเอา
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังถือว่าเสียหายเล็กน้อยธรรมดา
เท่าไหร่เด่นไปใส่หรอ
ยังอ่ะ
พูดลูกพี่ พี่ นั่นหลัง
หักไป2-3 อันแซมบ่เป็นหยังเสียหายเล็กน้อยใครก็ถือซุ่มประตู เอาเรียบร้อยงาสั่งงาล่ะ เรียบร้อยแตกไม้ระบาดเลยเด้อเอาละเทวดาลูกค้าเทวดาต้นไม้กะ อยู่ประจำต้นพ่อถ่ายอยู่เฮียนไม้บาดนี่ เฮียนเก่ามันผุมันพังมันเสื่อมสภาพเก่าผุพังไปแล้ว สร้างเฮียนไม้ให้ เอาละเรียบร้อยพี่น้องเสร็จสิ้นภารกิจ โอ้อาปากซาวาเลยพยาการ
โอ้ยบ่ไหว
บ่ไหวเลย เมื่อยก็เห็นหน้า
เมื่อยต้องตากแดดยกไปเนาะ
เรียบร้อยเรียบร้อย ภารกิจเสร็จสิ้นสมบูรณ์ไร้ปัญหาเสียหายเล็กน้อย